สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สาม มกราคม หกห้า รอบที่ สาม ทองคำร่วง อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำบวกค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองรอบบ่ายก่อนที่จะปิดตลาดนะครับ ในส่วนของราคาทองคำในวันนี้ประจำวันที่ สาม มกราคม หกห้า ครั้งที่ สาม สมาคมค้าทองคำปรับราคาลดไปแล้ว หนึ่งร้อย บาทครับสำหรับวันนี้ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเคลื่อนไหวไม่มากนักนะครับดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบห้าจุดหกเจ็ด ส่วนเงินบาทแข็งค่าอยู่ที่ สามสิบสามบาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ ต่อไปนี้ก็จะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียมนั่นเองครับท่านผู้ชม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดและลดลายครับ และทองคำแท่งบางร้านตั้งแต่น้ำหนัก ห้า บาทขึ้นไปจะไม่เสียค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียมนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามกันตลอดมา ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับทาง TEWAN Channel ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ